ท่องเที่ยวแวะมา เจ๊พรมาสวัสดีลูกค้าหน่อยลูกแล้วมาสวัสดี ผู้ใหญ่ใจดีก่อนลูกแล้วสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะก่อนลูกแล้ว สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ นี่ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งนู้นนู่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 น เข้ามาถ่ายรูปเข้ามาป้อนอาหารได้ค่ะ ถ่ายรูปได้ป้อนอาหารได้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เจ๊พรหันหน้ามาสิลูก
ตบทางนู้นเดี๋ยวพอจะตบเสาทางนู้น
นี่นี่นี่ จะไปป้อนทำไมทางนู้นลูกค้าอยู่ฝั่งนี้
ผลไม้อยู่ทางนี้
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวค่ะ
ผลไม้อยู่ทางนี้
ผลไม้ถุงละ100จ้ะ อันนั้นช้างชราอายุ93 ปีนะคะช้างชราที่อายุเยอะที่สุด คุณแม่แก ผลไม้ทุกอย่าง100จ้ะ เป็นอาหารช้างทั้งหมดเลยชอบทานทั้งหมดเลย ป้อนกับมือได้เลยค่ะ
ถุงละ100ใช่ไหมครับ
จ้าใช่จ้ะ ขอบพระคุณค่ะ ข้าวโพดก็ได้จะได้ป้อนง่ายๆดีเนาะหยิบง่ายๆมือยาวๆถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วลูกเร็วเดี๋ยวถ่ายรูปได้ครับ
ยืนดูเลย ก่อนคนแรก
มาป้อนในมือป้อนให้มือในมือเลยค่ะ
อันนี้
จ้า
มาว่าเร็ว
อ่ะฟุกขอบคุณค่ะก่อนฟุกสวัสดีค่ะก่อนลูกสวยๆอุ้ยเจ๊พรเจ๊พรกราบ เจ๊พรกราบสวยๆไหว้สวยๆ
มาถ่ายเลยวะ
ได้หรือเปล่าเจ๊พร
นี่ได้ครับ
เฮ้ยเอาตัวนี้ แม่ป้อนเลย
วนใส่ดู
แม่แนนนักท่องเที่ยวมาแต่เช้าใช่จ้ะแม่ นักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารแต่เช้าเลย วันนี้วันหยุดยาวมาเที่ยว มาหาญาติๆแล้วก็แวะมาแล้วประมาณนี้
ได้ครับเลือกเอาตัวไหนตัวเล็กครับ ตัวเล็กตัวเล็ก
เจ๊พรใจเย็นๆเจ๊พรโวยวายแล้วแม่เคาะเสาแล้วเจ๊ กลับก่อนกลับก่อนเจ๊พรไหว้ก่อนไหว้สวยก่อน เจ๊พรไหว้สวยๆโชว์ไหว้สวยก่อนเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ไหว้สวยๆก่อนเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ขี้วินนะไม่ทันใจเจ๊เจ๊เคาะเสาเลย
ยังไม่เสร็จ
หมดแล้ว
เลย
มาป้อนเลยจ้า
แม่เอาให้ตัวนู้นนี่เหรอ
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกก็ได้ รับหน่อยเลย รับหน่อยรับหน่อย
ยืนข้างๆแล้วกอดได้เลยครับกอดงวงได้เลย
มาเลย
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้
โอ้กอดงวงนี่
กอดงวงได้กอดได้
เอาไม่ได้เอาไว้ โอ้ย
ฟ้าไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ไม่รอเนาะนี่ไงมาเนี่ยมาตรงนี้อ่ะ
ให้เจ๊พรกลับก่อนเจ๊พรว่าสวยๆก่อนสวยสวยสวยก่อนเจ๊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 สวยก่อนเจ๊เจ๊
เดี๋ยวนะ
มายืนข้างๆครับมายืนตรงนี้
ใจเย็น
ยืนเลย
มาเร็ว
เลย
ไปทำอะไรอ่ะ ป้าไปถ่ายอ่ะ
เธอไม่รอเลยโวยวาย
ไม่โวยวายแล้วถ่ายไม่ถ่าย
ถ่ายให้ก็ได้นะครับ
ให้เขาถ่ายให้
สี่คนยืน ตรงกลางก็ได้
เรียงกัน
ครอบครัวครับ
ยืนข้างๆครับยืนข้างๆแล้วกอดงวงได้เลย
เฮ้ยจะไปถ่าย
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวครับ
ไอ้อ้วนมันถ่ายอยู่คนเดียวอ่ะ มาเร็วไม่รู้
เอาเวฟหยิบมาดิเวฟหยิบมา
จ้าทุกเรื่องเยอะเลยจ้า
สวัสดีทุกท่านค่ะแม่แม่จ๋าแวะมาทำบุญป้อนอาหารได้นะคะตอนนี้มีกันแค่3เชือกนะคะแม่
เวฟไม่ให้
เอ็นดูบ้านไหนเชือกไหนได้เลยค่ะ
มานี่มานี่เดินมานี่
เอาพี่วุฒิมา
มาสิเดี๋ยวมาพ่อมาไป
เร็วเลยไม่เป็นไร
ไม่ทำอะไรหรอก
เลยยืนข้างๆแล้วกอดงวงได้เลย
ไปถ่ายไป
มา ก็รอก่อนไม่รอล่ะเธอก็ไม่รอ
เรามายืนตรงกลางก็ได้
ตามถ่ายเลยครับถ่ายครอบครัวครับ อยู่ตรงกลางครับ
มาเลยครับไม่เป็นไรครับมาเลย
ปานจะอยู่ด้วยไม่เป็นไรครับปานจะอยู่ด้วยครับ
ครับ เอาเลยครับเลยสวยแล้วครับ
สวยสวยสวย
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับ
เชื่อครับเชื่อ
ไปไหนล่ะ
เชื่อครับเชื่อ
ไหนดูดิ
อยากจะถ่ายรูป
ภาพสวยเลยเมื่อกี้อยู่กลางช้างพอดีสวยมากเลย
เอาโอ้นี่อีกหลายอัน
ตายาย โอ้
ใกล้ๆครับเลย
เร็วครับไปให้ไหน เดี๋ยวสีให้ตัวนี้ก่อนแม่มันเดินมาหา
เอาเว็บมาดิเอา แล้วก็จะบอกจะอยากจะมาดูช้างเอา ให้เรียกเดินไปเลยใส่วางใส่งวงเนี่ยมีด้วย
เดี๋ยว10 โมงก็มีแสดงนะคะ10 โมง ก็มีโชว์
เดี๋ยวสอบแล้ว
อ้าวเดี๋ยวกลับแล้วไม่รอดู
ไปลงมาลงมาใส่งวง
จ้าเลยจ้าเลยจ้า
เจเจโชว์ว่าสวยๆหน่อยสิเจเจ เจ๊จ๋าเจ๊ โชว์หน่อยเร็ว สวยก่อนลูกสวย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  เจเจขี้วีนนะเจเจ
ปูรับเลยเร็ว โชคดีครับเดินทางปลอดภัย
สวัสดีค่ะคุณแม่จำปีสวัสดีนะคะคุณแม่
เอาคนละลูกเร็วสี่อันสุดท้ายเลยนะครับผม เข้าไป คนละลูก
จ้าเดี๋ยวเร็ว
พี่เวฟครับพี่เวฟให้ตัวเล็กก็ได้ครับ ให้ตัวเล็กก็ได้
เดินเลยครับเลยเดินใกล้ๆได้เลย
เอาย่าไม่ย่าย่าไม่ทันนะ
เจรับแขกใช่แล้วนะคะแม่ อันนี้ก็แม่ FC ค่ะ กล้ากดขวานะคะนักท่องเที่ยว
ยืนข้างๆถ่ายรูปเลย เป็นงวงครับเป็นงวงเลย ยืนตรงนี้ก็ได้ครับสวยยืนตรงนี้ครับยืนตรงกลางเลย ยืนตรงกลาง เลย เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับไม่เป็นไร
น่ารัก
เดินเข้าเลยครับ ขวาได้ครับ
ผู้ใหญ่ใจบุญค่ะแวะมาป้อนค่ะเด็กๆน่ารัก ดีใจใหญ่
ไปเลยไปยืนข้างนู้นอ่ะ
จ้า จ้าเร็วเดินทางเร็ว จ้า
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วบ๊ายบาย
ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณมาก
สุขภาพแข็งแรงครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ไว้กินนะเนอะ
เอาไปเลยมันในตู้เย็นเลย
ไม่กินมัน นั่นแหละ